เป็นอีกหนึ่งช่อง YouTube ของชาวต่างชาติที่ได้มีการพูดถึงรถไฟฟ้าและรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆในเมืองไทย และนอกจากนี้นะครับ เขายังได้มีการเปรียบเทียบกับรถไฟฟ้าและระบบขนส่งมวลชนในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในนิวยอร์ก ซึ่งชาวต่างชาติรายนี้นะครับ ตัวเขาเองมีมุมมองในแง่บวก และรวมถึงมีมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับระบบขนส่งมวลชนในเมืองไทยเป็นอย่างมาก เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร และชาวต่างชาติที่ได้รับชมวิดีโอดังกล่าว พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ เป็นเรื่องราวจากช่อง YouTube ของชาวต่างชาติท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อช่องว่า That Evan Guy โดยชาวต่างชาติรายนี้นะครับ ได้มีการพูดถึงระบบโครงสร้างพื้นฐานในเมืองไทยอย่างเช่นรถไฟฟ้า ซึ่งเขาเองดูจะตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ถึงกับตั้งชื่อวิดีโอของเขาไว้ว่า The World Won't Believe Thailand New Infrastructure ยู เอส เอ Can Compete โดยชาวต่างชาติรายนี้นะครับ ได้มีการตอกย้ำประเด็นที่ชาวต่างชาติหลายคนบอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศโลกที่สาม ว่าจริงๆแล้วมันห่างไกลจากความจริงมาก ประเทศไทยมีการพัฒนาไปมาก แล้วรวมถึงมีความคิดเห็นจากชาวต่างชาติด้วยนะครับว่าคนที่บอกว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศโลกที่สาม แสดงว่าเขายังไม่เคยมาที่ประเทศไทย โดยเขาได้มีการบรรยายไว้ในวิดีโอ ขณะที่เขาเดินเข้าสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินวัดมังกรไว้นะครับว่า ประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่สามอย่างนั้นเหรอ มีคนบอกแบบนี้ไว้ แล้วผมจะแสดงให้คุณเห็นว่ามันห่างไกลจากความจริงมาก และจากนั้นเขาได้กล่าวต่อไปนะครับว่า กรุงเทพประเทศไทยจะทำให้คุณตะลึง และผมจะพูดว่ามันดีกว่าที่นิวยอร์ก ดีกว่าชิคาโก สถานที่แห่งนี้ได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ไม่มีอาชญากรรมอยู่รอบๆ ไม่มีคนจรจัดเดินเข้ามาหาคุณ ซึ่งอยู่ในนิวยอร์ก คุณต้องระวังตัว ผมอาศัยอยู่ในนิวยอร์กเป็นเวลานาน และผมก็จะแนะนำให้คุณไปเที่ยวนิวยอร์กสักสี่วันนะ แต่หลังจากสี่วันนั้น คุณก็จะได้พบกับความเครียดและค่าใช้จ่ายที่สูง สถานที่ที่สกปรก และความปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวล สถานที่แห่งนี้มันทำให้ผมนึกว่าผมกำลังอยู่ในญี่ปุ่น ถ้าเป็นในนิวยอร์ก สิ่งที่ผมจำได้ก็คือ มันจะมีฝุ่นอยู่เต็มพื้นสถานี คุณจะพบกับคนจรจัด นั่งและนอนอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟ และเมื่อคุณมองลงไปที่ราง คุณก็จะเห็นหนูวิ่งไปวิ่งมา ซึ่งมันสกปรกแบบสุดๆ แต่ที่นี่มันดูเหมือนกับโลกอนาคต ทุกคนที่นี่ดูชิลมาก ในประเทศไทยนั้นมีความปลอดภัยแบบมีระดับ ดังนั้นคุณจึงได้บรรยากาศแบบสุดชิล คุณจะเห็นทุกคนมีความผ่อนคลาย และดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่กังวลกับสิ่งใดๆเลย พวกเขามีโมเดลคล้ายๆกันก็คือรอยยิ้ม ถ้าคุณยิ้มให้กับพวกเขา พวกเขาก็จะยิ้มกลับมา บนรถไฟก็สะอาดมากจริงๆ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับที่นิวยอร์กที่มีปัสสาวะอยู่บนพื้นรถไฟ ไม่มีคนนอนอยู่รอบๆ และพวกเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาปัสสาวะบนรถไฟ หลังจากนั้นนะครับ ชาวต่างชาติท่านดังกล่าวก็ได้มีการลงรถไฟที่สถานีสามย่าน โดยเขาได้บอกเพิ่มเติมนะครับว่า ใครที่บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่สามนั้น มันผิดมากๆ เมื่อผมมาเมืองไทยครั้งแรกนั้น ผมก็เตรียมตัวและเตรียมพร้อมที่จะพบกับอะไรที่มันไม่สะดวก แต่เพื่อนเอ้ย นี่มันผิดอย่างมากๆ รถไฟของที่นี่มันใหม่มากๆ ที่ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมา แค่อยากจะบอกว่ารัฐบาลของเราไม่ได้ใช้จ่ายกับประชาชนอย่างเรามากนัก แต่ว่ารัฐบาลไทยนั้นลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เขายังได้มีการบรรยายในขณะที่เดินลอดอุโมงค์สามย่านมิตรทาวน์ด้วยนะครับว่า นี่มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ในโลกอนาคต พร้อมกับพูดถึงรัฐบาลสหรัฐด้วยนะครับว่า รัฐบาลของเรากำลังส่งเงินของผมไปที่อื่น หลังจากนั้นเขาได้มีการบรรยายต่อไปนะครับว่า หลังจากที่คุณออกจากสถานีรถไฟฟ้า คุณจะพบกับห้างที่ตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นอาหารอร่อยๆ และนอกจากนี้นะครับ เขายังได้มีการเดินเล่นในห้างเซ็นทรัลเวิลด์และรวมถึงแถวย่านราชประสงค์ด้วย ซึ่งเขาบอกในท้ายวิดีโอนะครับว่า มันทำให้เขานั้นรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีไม่ใช่อยู่ในประเทศไทย ซึ่งมันน่าทึ่งมากๆสำหรับคนไทย ซึ่งหลังจากที่วิดีโอเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยมีผู้รับชมกว่า สามจุดหก แสนครั้ง แล้วรวมถึงได้มีชาวต่างชาติได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นและมุมมองต่อวิดีโอของเขาเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันสักนิดนะครับว่าชาวต่างชาติพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง โดยชาวต่างชาติท่านแรกครับ ท่านนี้มาจากสหราชอาณาจักร โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า รักประเทศไทยจากสหราชอาณาจักร ประเทศที่ดีที่สุดในโลก และผู้คนที่ดีที่สุด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวมาเลเซีย ผมมาจากกัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย ผมรักกรุงเทพ เมืองที่ทันสมัย คึกคัก และไม่เคยหลับไหล สิ่งที่ผมสังเกตก็คือ คนไทยมีนิสัยสงบและเยือกเย็นมาก นี่ยังไม่ต้องพูดถึงความเป็นมิตร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวไทยที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ ประเทศไทยไม่เคยบอกโลกว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา และยังคงพัฒนาประเทศนี้อย่างเงียบๆ ขอขอบคุณที่มาเยี่ยมเยือนประเทศไทย หวังว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆจากประเทศกำลังพัฒนาแห่งนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ โดยท่านนี้เป็นชาวเกาหลีนะครับ เขาแสดงความคิดเห็นว่า ประเทศไทยเคยช่วยเหลือเกาหลีมาก่อน ในฐานะที่เป็นลูกครึ่งเกาหลี ฉันรู้สึกซาบซึ้งอย่างแท้จริงกับสิ่งที่ประเทศไทยทำเพื่อเกาหลี ในขณะที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวญี่ปุ่นเขาแสดงความคิดเห็นว่าประเทศไทยผู้คนมีน้ำใจและสวยงามถ้าผมมีโอกาสผมจะกลับไปที่เมืองไทยอีกครั้ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวต่างชาติท่านนี้เขาบอกว่าคนที่บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่สามนั้นแสดงว่าพวกเขาไม่เคยมาที่นี่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับสืบเนื่องมาจากวิดีโอได้มีการเห็นภาพขอทานนะครับดังนั้นได้มีชาวไทยเข้าไปชี้แจงว่าถ้าคุณเห็นขอทานในประเทศไทยผู้คนเหล่านั้นส่วนมากไม่ใช่คนไทยแต่เป็นคนที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่ลักลอบเข้ามาขอทานแบบผิดกฎหมายเพราะว่าคนพวกนั้นรู้ดีว่าขอทานในประเทศไทยนั้นรายได้ดีเพราะว่าคนไทยมีน้ำใจแต่ว่าคนพวกนี้ก็ทำให้ไทยเสียภาพลักษณ์ไม่น้อยนักท่องเที่ยวต่างชาติแยกไม่ออกเพราะรูปร่างหน้าตาคล้ายคนไทย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวต่างชาติท่านนี้ก็บอกว่า กรุงเทพยังคงพัฒนาต่อไปทุกๆครั้งที่ฉันไปที่นั่นมันก็มักจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอฉันแทบรอไม่ไหวที่พวกเขาจะปรับปรุงเรื่องของสภาพอากาศ มาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวไทยนะครับโดยท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่าในทางกลับกันในฐานะคนไทยที่เคยอาศัยอยู่ที่นิวยอร์กผมต้องเผชิญกับวัฒนธรรมที่แตกต่างไปจากเดิมมากสหรัฐอเมริกาเคยเป็นประเทศในฝันของผมแต่น่าเสียดายที่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วด้วยเหตุนี้ผมจึงตัดสินใจย้ายกลับมาที่ประเทศไทยและหวังว่าสักวันหนึ่งสหรัฐอเมริกาจะกลับไปสู่ยุคอเมริกันดรีมอีกครั้ง ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ